เรื่องของสหกรณ์ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเขาจะใช้ระบบการตรวจสอบทางการเงินเข้ามาใช้ให้ทันสมัยมากขึ้นนะฮะซึ่งล่าสุดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะฮะกล่าวปาฐกถาในงานเวิร์กช็อปของสหกรณ์การเกษตรเนี่ยแหละครับก็บอกนะฮะว่าก็จะใช้ข้อมูลทางบัญชีในการบริหารจัดการโดยส่งเสริมผลักดันให้ใช้เทคโนโลยีที่กรมตรวจบัญชีสหกรณ์พัฒนาขึ้นมาให้เป็นกลไกยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิกให้ดียิ่งขึ้นนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีจำนวนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรรวมแล้ว 9,653 แห่งสมาชิก 11 ล้านเกือบๆ 12 ล้านคนนะครับ ในโอกาสนี้นะฮะทางคุณธรรมนัสเนี่ยก็ได้ให้กรมตรวจบัญชีสหกรณ์นำเทคโนโลยีนวัตกรรมด้านบัญชีที่เป็นประโยชน์มาใช้สนับสนุนงานด้วยนะฮะอย่างเช่นพวกนวัตกรรม Smart Member ซึ่งก็เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้สมาชิกสหกรณ์เนี่ยตรวจสอบฐานะทางการเงินของตนเองได้ตลอดเวลานะครับลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดการทุจริตได้นะครับตอนนี้มีจำนวนผู้เข้าใช้งานแล้ว 230,000 กว่ารายนะครับแล้วก็ให้พัฒนาโปรแกรมระบบบัญชีและโปรแกรมต่างๆอีกด้วยครับ